สวัสดีค่ะ มาเด้อค่ะ แซ่บๆ นำกัน หอยแมลงภู่ ราดน้ำจิ้มซีฟู้ด ราดไปก่อน ให้มันฉ่ำเข้าไปในเนื้อเด้อจ้ะ แซ่บแฮงเด้อ มา มา มันคือมืดๆ บอกบ่ถืกอะ คือสีมืดๆ อยู่เนาะ พี่น้อง เอา เมื่อกี้ขึ้นเนาะ ขึ้นตอนไหนอะ มา น้ำจิ้มซีฟู้ด ได้บ่เนาะเสียง โอเคค่ะ เสียงพัดลม มา ขึ้นแป๊บเดียว ตัวใหญ่เลย เด้งๆ เลยค่ะ เบิ่งเต็ม เนื้อเต็มขนาดเลยค่ะ มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ กินกับเส้นหมี่เนาะค่ะ เบิ่งท่าทางจะเงียบแต่ ทำคลิปแล้วเด้อค่ะ เอา น้องเสมอมาเด้อ เข้ามาคนแรกเลย น่าอร่อยมากเลยอะ ทำคลิปไปแล้ว ทำคลิปไปแล้วก็มานั่งกิน ไม่เห็นวิกกี้ขึ้น เพิ่งจะเห็นเมื่อกี้นี้เดี๋ยวค่อยลง อร่อยค่ะมาดู มื้อนี้ผักบ่หลาย น่ากินมาก แซ่บ แซ่บอยู่ด้วยจ้ะ กินเมี่ยงคือเก่า แต่วันนี้แมลงภู่ หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ น้องไปหาวิกกี้มาแล้ว มานั่งทำคลิปก่อนแม่นบ่ แล้วจะกลับมาใหม่ค่ะ ไม่ได้ไปหาวิกกี้ ไม่ขึ้น ขอบคุณค่ะ ขึ้นไม่นาน ขอบคุณดอกไม้ ช่วงนี้ระบบเป็นไรไม่รู้เนาะ ทำคลิปไปแล้วนะเนี่ย เอามานั่งกิน ว่าจะไม่ขึ้นแล้วนะ ไปๆ มาๆ เอาขึ้นดีกว่า มันบ่ขึ้นมันบ่สบายใจเนาะ ขึ้นโลดแล้ว คำใหญ่ๆ โปมๆ เลยนะจ๊ะ เผ็ดเผ็ดเด้อน้ำจิ้มข่อย วันนี้เผ็ดมาก เมื่อวานนะกินผัก น้องหิวข้าว น่ากิน น้องหิวข้าวแม่นบ่ เมื่อวานนี้กินผัก ทำมานั่นผักไหม ยำผักรวม ผักตามไฮ่ตามสวน ตามฮั้วตามสวนเฮานี่แหละ แล้วก็ทำกิน โฟกัส พี่ออส สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ เนาะ เนี่ย น้ำเสมอทักทายพี่ออส เจ้าคนสวย ค่ะใจดี น้องขึ้นไม่นาน ว่าจะไม่ขึ้นแล้วนะขึ้นผิดเวลา คนสวยใจดี เพชร วันนี้กินอะไรหอยแมลงภู่เหรอน้องวันแม่ หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ เรื่องดึง ตัวใหญ่ๆเลยอะ แมนค่ะพี่ออส ใช่แล้ว เพชรเพชรไหม ก็ลืมยิบน้ำที่ล่ะ ขออนุญาตก่อนนะ หยิบน้ำก่อน เป็นอะไรครับ เป็นอะไรครับลูก แก้เผ็ด แก้เผ็ดด้วยมะละกอสุก แก้เผ็ดด้วยมะละกอสุกขึ้นไปก่อนนะคะวันนี้มีความรู้สึกว่าบ่อยากกินด้วยค่ะ ขี้ข้านขี้ข้าน พี่ออสบอกว่าไง ตัวมันใหญ่ ดีนะหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์แมนแล้วเนื้อดีด้วยนะพี่ออสอร่อยด้วย น้องทำคลิปไง ตอนแรกว่าจะไม่ขึ้นหรอกโอ้ไปไปมามาคิดถึงเพื่อนเนาะ ขึ้นดีกว่าสักนิดสักหน่อยก็ยังดีเนาะ ถ้าเราไม่ขึ้นเลยมันก็ โอ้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  ถ้าเราไม่ขึ้นเลยมันก็ยังไงยังไงไม่รู้อ่ะเนาะ ขึ้นดีก่อนว่าสั้น น้อง หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์น้องก็อยากกินมะละกอแต่ขี้เกียจปอกเด้อพี่น้อง หอยแมลงภู่ เก็บไว้ก่อน คือ เอาเข้าตู้เย็นเด้อหมักโฮงสุก ปอกไว้อะมันนั่นๆแหมพี่ออสหนูก็เลยไม่อยากปอก กินแบบง่ายๆเลยอะ ตักกินเอา สักนิดสักหน่อยให้เห็นหน้า แม่นบ่ <laughs> นุกน้องเวียนหัวด้วยแหละพี่ออส ติดใจในการไลฟ์สดแล้วพี่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ติดใจหรอก เวลาขึ้นไลฟ์อ่ะ น้องเสมอเป็นคนน่ารักเหมือนน้องวันเลยแมนพูดจาแมนอยู่ค่ะ น้องเสมอน่ารัก ก็ได้เข้าไปดูอ่ะ ได้ทำบ้านฟ้าบ้างไหมอ่ะ พี่ออสชอบฟังเพลง ดูขอยมันห่อไหมอยู่ของเทิง วันนี้ พี่ออสไม่ได้ทำช่องนะ แต่พี่ออสมาดันทุกคนเลย ขอบคุณมากๆเลย อันไปเก็บขี้ยางอ่ะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็ได้เงินเนาะ <laughs> ขอบคุณสำหรับคำชมแม่นบ่ พี่ออสบอกว่า น้องเสมอเป็นคนแมน น้องเสมอพูดน่ารักอ่ะ ก็คือว่ามีสาระ มีสาระ มีคำพูด ที่แบบว่า อยากเข้าไปอ่ะ ร้องเหรอพี่น้องเสมอเสียงไม่ดีเหมือนแต่ก่อน ก็คือว่าเวลาเฮาเข้าไปเฮาบ่อยากออกอะนะ บางช่องเข้าไปนั่นแหละ อยากแล่นออกอย่างไวจั่งซี้นะ นั่นแหละ ขี้คร้านบอก เวียนหัวแหม น้องเสมอ พี่วันน่ะ ไปบ้านฟ้าแหม บ้านฟ้าเขากำลังดันแหม เขากำลังแบบว่า เขากำลังดันเฮานะ เฮ็ดให้เฮาแบบว่า ไปตอบคอมเมนต์หมู่อะ แม่นพูดจากใจ ไปตอบคอมเมนต์หมู่อะ เฮ็ดให้เวียนหัว เธอ หมู่เขามาหาเฮา เฮาบ่ไปตอบคอมเมนต์ มันก็เป็นหยังอยู่เนาะ ก็เลยเข้าไปตอบคอมเมนต์แหม ที่รัก ที่รัก โปรดให้ฉันนอนหน่อยเถอะ อิหยังคือยังว่าจั่งซั้น น้องอ้ำ สวัสดีค่ะ เมื่อวานน้องอ้ำตกเวทีเหรอ พี่วันส่งรางวัลไปให้เห็นไหมบ้าง ส่งไปตอนที่หนูตกเวทีพอดีเลยอ่ะ น้องอ้ำขา พี่ออสทักทายมาเด้อ หอยแมลงภู่ <laughs> ตกเวทีเนาะ เข้าไปหลายรอบก็ไม่เห็นแหม เหมือนบ้านน้องอ้ำเหมือนกัน เข้าแล้วไม่อยากออก เพราะว่า น้องเข้าไปห้องให้กำลังใจทุกช่องเลยอะ เราก็อยากให้กำลังใจเนาะ พี่ออสสวัสดีเลิฟเลิฟ วันนี้พี่วันขึ้นแป๊บเดียว มันช่วงนี้มันเป็นอะไรไม่รู้อะ เหมือนกับว่า เข้าไปห้องอาจารย์ เข้าไปห้องอาจารย์ อาจารย์เสกสรร เมื่อวานพี่ออสนึกว่าโทรศัพท์ตัวเองเสีย ที่แท้น้องอ้ำตกเวทีแมน <laughs> บางครั้งอะ เน็ตมันไม่เสถียรก็เป็นไปได้ หรือว่าเน็ตไม่เสถียรหรือว่า โทรศัพท์เรามันเต็ม มันก็เป็นไปได้ มันต้องไปไล่ลบ วันนี้นั่งไล่ลบภาพนิ่งเป็นร้อยๆ อ่ะ แม่น น่ารักใช่ ใช่ เข้ามาแล้วมันมีแต่พลังบวกนะ น้องอ้ำ ส่วนในวันมีแต่กินกับร้องเพลง ร้องไปขึ้นเวทีที่ไหนนะ พิธีกรจะต้องถามว่า คุณไปอยู่ไหนมา คุณไปอยู่ไหนมาครับ อายุป่านนี้แล้ว แม่นบ่ พี่วันน่ะ ชอบกินแหม เมื่อกี้ทำคลิปไปแล้วเผ็ดมากเลยอะ ไม่ไหว อิ่มอะ อิ่มมากก็ไปบ่ได้เด้อจ้ะ กินได้แต่ผลไม้ ยายวันพา ดูแลสุขภาพกันนะ พี่ออสบอกว่าไงนะ น้องอ้ำก็อีกคนนึงพูดจาน่าฟังน่ารักมาก ฟังแล้วมีความสุข แม่นค่ะ ให้กำลังใจทุกคน แม่นค่ะ อันตื่นขึ้นมาเจ็บคอแหมทุกคน อากาศมันเริ่มเปลี่ยนหรือไงไม่รู้อะ พี่วันก็ว่าแล้ววันนี้ก็เอาผ้าห่มมาซักเนาะ บางทีอะ เราจะต้องทำความสะอาดนั่น ไรฝุ่นหรือขนหมาขนแมวอะไรอย่างเงี้ย ยายเล็ก น้องวิกกี้ น้องวิกกี้ เมื่อวานน้องวิกกี้ก็ไม่ขึ้นใช่ไหม ไปหาอยู่ไม่เห็น เพิ่งขึ้นเมื่อกี้ เดี๋ยวพี่วันก็ลงแล้ว พี่วันขึ้นแป๊บเดียว ไปดันบ้านฟ้ามาก ไปตอบคอมเมนต์อยู่บ้านฟ้าเยอะนะ ตาลายเวียนหัวมากเลยอะ เพื่อนมาเยอะมากเลยอะ ทำให้เราเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ เรื่องของเรื่องอะ ยายเล็กขอบคุณค่ะ ยายเล็กทักทายน้องอ้ำ น้องวิกกี้บอกว่าสวัสดีพี่วัน สวัสดีค่ะ บักหุ่งสุก แซ่บบ่แซ่บค่ะ บักหุ่งสุก บักหุ่งสุก บ่แม่นบักหุ่งสุกบ้านเฮาเด้อจ้ะ ซื้อสี่มุมเมือง คุณวิกกี้ วิกกี้กำลังขึ้นไลฟ์อยู่ อยากไปฟังเพลงก็ไปได้นะคะพี่ออส น้องวิกกี้อะ ขอได้ อยากฟังเพลงอะไร ตามคำขอ เวลา อยากฟังเพลงอะไรก็ขอได้เลยนะ สวัสดีทุกบ้านนะคะ น้องวิกกี้บอกว่าขอบคุณค่ะ พวงมาลัยสวยๆ เมื่อกี้พี่วัน ว่าจะให้ตัวเองนะ ลืมเติมเงินเข้าบัตร ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเหรอ แมวเหมียวแสนซน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ มาเด้อกินบักหุ่ง วันนี้ดวงตาไม่มี กระเป๋าสตางค์ กระเป๋าตังค์แฟนตืม กระเป๋าสตางค์ว่างบ่น้อ อ้ายขอจองไว้ ผู้ใดน้อ กระเป๋าสตางค์แฟนตืม กระเป๋าตังค์แฟนตืม ขอบคุณนะคะน้องวิกกี้ น้องวิกกี้ให้พวงมาลัย มัวแต่นั่งกินเดี๋ยวก็ลงแล้วนะ 20 นาทีก็สิลงเนาะค่ะ มื้อนี้มีความรู้สึกว่าบ่อยากขึ้นนะ ขี้คร้าน แมวเหมียวแสนซนค่ะ อันเจ็บคอกับปานนั้น เวียนหัวกับปานนั้น ข้อยละงึดเจ้าของเนาะ ยายเล็ก ขอบคุณค่ะ ขึ้นแบบยายเล็กก็ดีนะ อยากขึ้นก็ขึ้นเมื่อไหร่ก็ขึ้น อย่างนี้ไม่ได้ขึ้นทุกวันเนาะ เวลามันเหนื่อยไง เราทำแล้วมันจะเหนื่อยไง แต่ว่าช่วงนี้ไลฟ์สดไม่ถึงหมื่นเนาะ ก็หมื่น บางคลิปก็หมื่นนะ แต่ว่าช่วงนี้มันเหมือนกับว่าช่วงที่เราไลฟ์ตอนที่ว่ามันบูมๆ อะ 40,000 50,000 ใช่ไหม งั้นใจพ่อใจแม่คืออะไรคะ คืออะไรคะคุณ คุณเค อ่านบ่ออกเด้อภาษาอังกฤษอะ เวียนหัว เวียนหัวแหม ยายวรรณพาแซ่บบ้านฟ้าน่ะ หนุนก็ได้ คุณยังวางสั่น ไปบ้านฟ้าน่ะ ยายเล็ก ยายวรรณพาแซ่บสองอ่ะ ยายเล็ก โอ้ย ว่าแล้วก็อยาก ช่วงนี้มันเลยเทศกาลแล้วเนาะ ปีใหม่ จะไปไหนก็ไปไม่ได้เด้อ คนเดียว บัดนี้เวียนหัว ขอบคุณนะคะพี่ออส พี่ออสไปหาน้องวิกกี้ได้เด้อ เดี๋ยวน้องก็ลงละ นี่กี่โมงวะเนี่ย เพราะว่ามันได้เวลา มันได้เวลาเปิดร้านแล้วเด้อพี่น้อง แม่น ใช่พี่ออส คุณยายเล็ก น้องอ้ำทักทาย ยายเล็ก ไปบ้านฟ้าแหม เขาแบบว่าเขานำส่งคลิปอะ พอนำส่งคลิปนะ ทั้งทุกอย่างที่เราลงไปอะ มีเพื่อนเข้ามาคอมเมนต์ไง น้องก็ไปนั่งคอมเมนต์ พอไปนั่งคอมเมนต์นะเวียนหัวเลยอะ ไปไหนไม่ได้เลย แบบ ถ้าไปบ้านเพื่อนก็คือนอนฟังเด้อ สิบอกให้ พักผ่อนมั่ง แม่น แม่น มันต้องไปตอบคอมเมนต์แหม ยายเล็ก ขนาดทำคลิปวันละคลิปเองนะ แล้วก็ไลฟ์สดบ้าง อะไรอย่างเงี้ย วันละคลิป แล้วก็ไปตัดต่อ แล้วก็ถ่ายภาพ แล้วก็โพสต์ไปนะ ลงอะไรก็ โอ้โห ยอดเยี่ยมมากเลย ช่วงนี้อะ ยายวันโคตรเฮงเลยอะ เฮงเฮงปังปัง บ้านฟ้า ที่ยายเล็กเข้าไปทักในเมสเซนเจอร์นั่นแหละ เป็นเพจ เป็นเพจเด้อพี่น้อง น้องอ้ำจ้า ขอบคุณนะคะทุกคนจ๋า ขอลงเวทีนะคะ ค่อยว่ากัน พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน อยากจะขึ้น มันมีความรู้สึกว่าข้อยขี้คร้านแหม มื้อนี้ข้อยอยากนอนแหม ข้อยคือสิบ่ไปตอบคอมเมนต์ แต่ว่าขึ้นมาพึบๆ ขอบคุณนะคะพี่ออฟ ขอบคุณน้องอ้ำ ขอบคุณยายเล็ก น้องวิกกี้นะคะ แล้วก็น้องเสมอนะคะ ทุกคนที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้วเด้อ